ไอไอผมเคยเอาตัวโอลิโก้นะ นะครับเอามาให้ชุบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับมันเป็นไงพี่ใช้ตัวนี้แล้ว
ก็เนี่ยรู้สึกว่ามัน ท็อปมันไม่ลามปกติเต็มแล้วเนี่ยเสียหายหมดแล้วใช่ใช่ปกติจะเสียแล้วเน่า
ปกติเต็มใช่ไหมเสียหาย ถ้าถ้าหกร้อยโลนี่เสียหายเท่าไหร่
โอ้เยอะพี่ ก็ดูหนามได้เลยเนี่ยดูสังเกตดูหนามที่มัน
อืม อ่า
ช้ำๆนะเนี่ย
ครับ
นี่มันยังช่วยได้นะปกติมันจะลามเน่าหมดภูเลย
คือ ช้ำๆแบบนี้ปกติจะลามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติจะลาม
ลามลามเนี่ยอย่างเงี้ยไปหมดแหละอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ที่หนามที่เป็นที่เป็นที่เป็นรอยอย่างเงี้ยปกติจะลาม
ใช่ค่ะ ลามเป็นท็อปเน่าหมดแหละ
แต่ใช้ตัวโอลิโก้แล้วนี่
มันยับยั้งเนาะมันยับยั้งเหมือน
ไม่ลาม มันยับยั้งได้เลย
ใช่นะ
ใช้อัตราเท่าไหร่พี่
ฝาหนึ่ง
ฝาหนึ่ง
ต่อน้ำ
ฝาหนึ่งไอ้ฝาฝาขวดนะฝาขวดห้าร้อยซีซีต่อน้ำเท่าไหร่
ฝาขวด น้ำนั่นน่ะถัง
ฮะ
เอาถังนั่นน่ะ
อ๋ออันนั้นก็ประมาณสักยี่สิบลิตรได้ไหมกว่า
ห้า
นะครับแสดงว่าตัวนี้ได้ผลดีนะครับ
ใช่ เน่าหมดแล้ว
อ่าปกติเน่าใช่ไหม
เน่าเน่า ยังไม่เน่าสักลูกเลยนะ
ตอนนี้ยังไม่เน่าสักลูกเลยที่ทั้งทั้งหกร้อยโลที่เอามา
ใช่ยังไม่เน่า
หลังจากชุบตัวโอลิโก้นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ในการป้องกันและกำจัดโรคพืชของวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นะครับ